สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาจัดโปรโมชั่นหน่อยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า รถล้นร้านแล้วครับ ตอนนี้ต้องรีบขายแล้วนะ ตอนนี้ตากล้องแพนหน่อยนะ ต้องบอกว่ารถเนี่ยเข้ามาใหม่ อันนี้ก็เพิ่งมาเลย ร้อนๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่ ได้ทำการอะไรทั้งนั้นเลยฮะ เพิ่งเข้ามาทั้งนั้นเลยนะ วันนี้อาจจะรีวิวไม่ทันแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ผมพูดคร่าวๆก่อนแนะนำนะรถเข้าใหม่ก่อนนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ ตอนนี้ก็มีรถเข้าใหม่เนาะก็มีรถเป็น ฉางอันดีพอ S07 นี่นะมา 30,000 โลเองคันนี้นะครับ ก็ใหม่มากนะ รถปี 2024 นะครับ 23 24 เนี่ยแหละนะ รถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ ราคาเนี่ยผมก็ตั้งแค่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ ป้ายแดงรู้สึกลูกค้าออกมา 1,399,000 นะครับ ราคาเนี่ยคุยกันได้นะครับ ใครอยากได้รถไฟฟ้า ถูกกว่าป้ายแดงก็อยู่ประมาณสัก 500,000 กว่าบาทนะฮะผม เอาจริงๆยังไม่ได้ตั้งราคาเลยแต่ว่า 800,000 กว่าบาทผมขายหมดนะ สนใจทักมาเลย 30,000 โล สวยเหมือนกันนะ ขับดีเหมือนกันนะครับ รถไฟฟ้า 100% นะ และนี่ฮะ CRV ดีเซลเพิ่งมายังไม่ล้าง ตัวนี้เป็นดีเซลครับ ดีเซลล้วนเลยไมล์แค่ประมาณ 80,000 โลเองนะ ใครหา CRV ดีเซลไมล์น้อยๆนะ คันนี้น่าใช้นะครับ ก็ 700,000 กว่าบาทนะ เพิ่งมาเดี๋ยวตั้งให้ เดี๋ยวดูราคาให้นะ อยากได้ราคาไหนบอกเอาติดฮะ เอาติดตัวนี้ไมล์แค่ 70,000 80,000 กว่าโล โทษที 80,000 กว่าโลนะ 80,000 โลเนี่ย เอาอันนี้ 1.6G ปี 2018 ใครหารถใช้งานง่ายๆนะ ตัวนี้ขายแค่ 379,000 นะครับ ไมล์น้อยนะ เอาติดนะ สีบรอนซ์เงินนะฮะ อ่ะเบนซ์ใครอยากได้เบนซ์ประมาณปี 2010 2011 นะ ตัวนี้เป็น E 300น้ำมันล้วนนะครับ เครื่อง V6 3000 ก็ต้องบอกว่ารถมือเดียวคันนี้นะ ได้ความเดิมได้มือเดียวนะฮะ แล้วได้เป็น E 300ที่แบบ 200 กว่าม้าแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งอยู่แค่ 400,000 กว่าบาทนะครับ อยากได้ราคาเท่าไหร่มาคุยกันนะ ก็ตัวนี้ผมตั้ง 4 479 นะฮะ ลดได้อีกนะครับ 479,000 นะฮะ อันนี้เพิ่งมาเลย X3 X3 ปี 2022 อันนี้ใหม่มาก LCI ครับ LCI ดูยังไงฮะ ดูไฟหน้ามันจะเป็นไฟหน้าใหม่แล้วนะครับ X3 LCI จะเริ่มปี 22 แท้ 22 23 24 นี่คือโฉมใหม่แล้วนะครับ โฉมปัจจุบันน่ะนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามาด้วยสีดำมือเดียวเหมือนกัน นี่คือเครื่องดีเซลนะ 20D M Sport ตัวท็อปสุด นะฮะ สวยแล้วมาดูท้ายดูท้าย คือมันเป็นไฟตัวใหม่แล้ว สวยตัวนี้นะ โหหล่อเลยอะสีดำชอบมากเลยนะ นี่ดูไฟท้ายตัวใหม่นะฮะ X Drive 20D นี่ดีเซลนะ มันจะมีปลั๊กอินกับดีเซล แล้วดูปลายท่อดิ M Sport กันชนท้ายโคตรโหดเลย เนี่ยดูดิ โคตรหล่อเลยนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ตั้งราคานะ แต่คิดว่าน่าจะตั้งอยู่ประมาณ 2,390,000 นะฮะ มาลองอุดหนุนกันหน่อยนะ ฮาวาวครับฮาวาว ฮาวาวตัวท็อป HEV Ultra ปี 2022 ใช้งาน 3 ปีครับ วิ่งแค่ประมาณ 30,000 กว่าโล ป้ายแดง 999 ผมขาย 529,000 บาท น่าใช้นะ เป็นไฮบริดตัวท็อปหลังคาซันรูฟภายในสวยกิฟเลย นะ แล้วใครชอบ CX-30 Mazda ครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดงวิ่งแค่ 50,000 กว่าโล มาด้วยสีเทานมนะฮะ ตัวนี้ 2020 นะครับ ก็ตั้งราคาเพียง 639,000 บาทนะครับ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 1,100,000 กว่าๆนะครับ ก็ Mazda ตกเยอะอยู่แล้ว ซื้อมือ 2 คุ้มนะครับ ไม่ต้องไปซื้อมือ 1 เพราะว่ามือ2เนี่ยมันตกลงมาเยอะพอสมควรนะครับ รวมถึงมันใช้แค่ 50,000 โลเองมือเดียวนะ รถสีเดิมสวยไม่มีชนนะครับ รถทุกคันนี้ผมรับประกันมีบริษัท inspection ให้นะ เดี๋ยวลองมาดูกัน CX-8 มี 2 คันดีเซล อันนี้พูดไปแล้ว CX-8 ดีเซล Exclusive 6 ที่นั่งนะครับ เครื่องดีเซลทั้งคู่เลยมีขาวและเทานะครับ เคยพูดไปแล้ว อันนี้ 899 ป้ายแดง 2,200,000 บาท ผมขายแค่ 899,000 บาท คุณคิดดูตกไปล้านกว่าบาทนะฮะ มีรถเข้าใหม่ นี่ อันนี้ก็ถูก อันนี้แสน อันนี้จัดโปรไปเลย 159,000 บาท Mazda 2 ปี 2013 2012 2013 นะ ไมล์แค่ประมาณ 80,000 โลนะ อันนี้มือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะครับ ใครหารถถูกๆไปให้ลูกขับนะ 159,000 บาทนะครับ เอาไปเรียนได้นะฮะ มีถูกๆมี ถ้าถูกๆมีอีกคันนึงนะ นิสสันมาร์ชก็มี 120,000เกียร์ออโต้คันนั้นนะ 120,000เกียร์ออโต้นะครับ รถเล็กๆแล้วก็มีนะฮะ แผ่นไปนิดนึงก็จะเป็นพวกยาริส ซีวิก นะไอยาริสเนี่ย 280,000นะฮะ อันเนี้ยรถมือเดียวปี 16 ส่วนซีวิกน่ะ สีขาวไมล์ 80,000 ปี 2018 นะครับ คันนี้นะผมจัดโปรไปเลย 459,000 บาทนะครับ ปี 2018 นะ Civic FC นั่นเองนะ สีขาว 459,000 บาท ถูกนะ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ คอร์สนี้ก็มีจองนะอ้าวนี่เพิ่งมาเลย โคตรเลอะเลย ยังไม่ล้างเลยครับ ขออภัยด้วย นะไอ้นี้เพิ่งเข้าจริงๆ สกปรกมากเลย โอ้โห เหมือนวิ่งต่างจังหวัดมา อันนี้ GLC 220D ปี 2021 เป็นเครื่องดีเซลหลังคาซันรูฟ AMG นะครับ ตัวนี้รายละเอียดเนี่ยผมรอทำอยู่รอสักครู่นะ ตัวนี้มันเป็นเครื่องดีเซล AMG ยังไม่ได้เตรียมตัวรีวิวเท่าไหร่นะ แต่ว่าให้ดูสภาพก่อนว่า มันเป็นตัวที่มีหลังคาซันรูฟอ่ะแพนขึ้นไปดูหน่อย นะโอเค มาดูท้าย ตัวนี้ facelift นะ ดูท้าย ไฟท้ายตัวใหม่เลอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอล้างก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะขายแค่ล้านกว่า1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะ ถ้าผมใจผมนะ ผมจะขายอยู่แค่ประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับ อ้าว มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เบนซ์คันนี้ CLA 250 นะ ปี 2015 เนาะตัวนี้เนาะ มาเดินมา ตัวนี้เป็น AMG ตัวท็อป นะ 599,000 บาท เอาเฉพาะในคลิปนี้แล้วกัน ยังไม่มีคนจองนะบอลเนาะ เอาไป 579,000 บาท นะ อ้าว นี่ BM Series 5 ปี 21 นะ 1,890,000 บาทนะ ตัวนี้ LCI แล้ว G30 อาจจะไปเร็วนิดนึงนะ วันนี้มาอัปเดตรถใหม่ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ 320D GT 2019 ไมล์ 30,000 โลนะครับ อันนั้นตั้งราคา เท่าไหร่จำไม่ได้นะ เดี๋ยวทักสอบถามมา Camry ปี 2019 เนาะคันนี้เนาะ 2.5G หลังคาซันรูฟนะ วิ่งแค่ประมาณ 90,000 โลคันนี้ ราคาเท่าไหร่นะปอน จำราคาไม่ได้ 8
8 กว่า
ใช่เหรอ 799 799 คันนี้ 799 Camry นะ ลืมราคา GLA 250 คันนี้จองยัง ยังเหรอ
ยัง
GLA 250 ปี 2018 ทำไมมันอยู่นานยัง 799,000 บาทสงสัยราคาไม่โดนใจ เอาไป 759,000 บาท นะ ผมไม่มีที่แล้วจริงๆ จะเอาขายออกเฉยๆเฮ้ย อันนี้ก็นานแล้วนะ A 200 AMG ผมจัดโปรหลายรอบมาก A 200 AMG ตัวนี้น่าจะปี 20 ไมล์ 80,000 โลตัวท็อป ถ้าไม่เดินอย่างนี้ผมเอาแค่ 899 พอละ 899,000 บาท อันนี้ผมยอมเท่าทุนแล้วนะ เพราะว่าปกติเขาขายกันประมาณล้านหนึ่งนะครับ ผมขาย 899 นะ ไม่ถึง 900,000 บาทนะ 900,000 ถ้วนๆอ่ะ CX5 จองยัง อันนี้จองยัง CX5 ยังเนาะดีเซล CX5 ดีเซลนะ ตัวนี้ 600,000 ไมล์ 90,000 โล ตัวท็อปหลังคาซันรูฟปี 2017 CX5 ดีเซล คันใหญ่นะ เครื่องดีเซลด้วย ขับ 4 639,000 บาทนะครับ มีกระบะนี้100 โล อันนี้กระบะค้างสต็อกนะ ปี 2019 Revo Smart Cab เปิด cab ได้เกียร์ธรรมดา ตัวนี้ 459,000 บาทครับ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 500,000 ปลาย 600,000 อะประมาณนี้ มันเป็น Open Cab นะครับ เครื่อง 2.4 ดีเซล อันนี้เป็น HRV นะ ไมล์แค่ 30,000 โล HRV RS ครับ 2018 หน้าตาหล่อๆ แบบนี้นะ ไมล์โคตรน้อย 30,000 โล โอ้โห RS ด้วยนะ หลังคาซันรูฟ ลืมราคา 600,000
619
6เท่าไหร่
619
619อ่ะ ไม่ขายละ 599พอละนะ ลดไปเลย 599,000 บาท 30,000 โลนะฮะ อาจจะไม่ได้ถูกกว่าชาวบ้านแต่ไมล์ผมน้อยสุดแน่ๆนะ 30,000 โล อันนี้ MU-X MU-X นี่จัดโปรไปเลยแล้วกัน ปกติ MU-X 3,000 ปี 2017 เครื่อง 3,000 ขับ 2 นะ เป็นตัว DVD ขับ 2 เป็นตัวใหม่แล้วนะ DDI แล้วเนี่ย เห็นไหม Blue Power ไฟหน้า Minor Change หมดแล้วนะ เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้เอาไป 699ไม่ขายละเอาไปเท่าไหร่ดี670,000ขายไปเลยนะครับเอาคลิปมาบอกไงนะบางทีผมก็บอกราคาแบบ ลดเยอะไปนะอันนี้ CX30 มี2คันนี้ปี21ไมล์ 50,000 โลอันนี้สีเทา Machine Grey ตั้งอยู่ 650,000นะตัวนี้ 650,000นะฮะก็จัดโปรเหลือ 640,000ได้นะครับขายไปเลย นี่อะไร GLC อีกแล้ว GLC 220D นะครับ AMG ตัวนี้ไมล์น้อยตัวนี้ไมล์น้อยไมล์แค่ประมาณ 80,000 โลปี 2022คันนี้ปีใหม่สุดละใครหา GLC ดีเซลไมล์น้อย 2022 ตัวนี้ผมตั้ง 2,190,000 นะ มี เอา Swift จัดโปร Swift เนี่ยผมตั้ง 259,000 บาทคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะปอน 60,000 ป่ะ จำไมล์ไม่ได้โทษทีนะ Swift นะ Swift เนี่ยไมล์น้อยมากนะคันนี้ผมบอกเลยนะให้หา Swift ปี 2015 นะครับคันนี้เนี่ยไมล์แค่ 60,000 โล 239,000 บาท 239เอา Toyota Sienna ครับตัวนี้ไมล์แค่ 90,000 โล 90,000 โลมือเดียวป้ายแดง 1.5V ปี 2018 สีดำ 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งครับตัวนี้เอาไป 449,000 นะ ยอมอ่ะ อันนี้อะไร Vios เนาะVios เท่าไหร่วะเนี่ย 200,000 นะ Vios 200,000 บาทปะ ตัว E นะ 1.5E ยังไม่มีจอง มีอะไรอีกอ่ะนี่ Everest 3.0 V6 เอาไหมปี 2024 วิ่ง 30,000 โลอันนี้ป้ายแดง 2,279,000 นะครับตัวนี้ย้ำก่อนนะ Everest เนี่ยตัวนี้เพิ่งออกมาปี 24 เป็นเครื่อง 3,000 V6 เดิมจริงๆเนี่ยเป็นเครื่องแค่ 2,000 นะอันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะ200 กี่แรงม้า200 กว่าแรงม้าประมาณ250 แรงม้าใช่250 แรงม้าเป็นเครื่องดีเซลนะ V6 นะ6 สูบแล้วก็ขับเคลื่อน4 ล้อแพงที่สุดนะฮะ 1,929,000 นะฮะ โอเคก็ยังไงผมฝากหน่อยนะผมอยากดันรถออกมากๆเลยนะครับนะเนี่ยซีวิกเนี่ยปี 18เนี่ยผมให้เลย 459,000 บาทนะยังไงฝากมาที่ร้านโยรัชดาบายคุณแบงค์นะครับอยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมนะ ก็เบอร์โทรนะ 0874408888 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ผมแบงค์ลาไปก่อนสวัสดีครับ